เอ๊ะช่วงนี้รู้สึกอยากใครอยากกินมะพร้าวบ้างและมะพร้าวแพง วันนี้เฮียมีมาเสนอ CoCoJelly นะครับ หรือเจลลี่โคโค่นะครับ ก็คือประมาณว่าเป็นมะพร้าว เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นแบบเจลลี่นะครับ สามารถแช่ตู้เย็นซื้อเก็บไว้ได้ในการกินแก้อยาก มีตัวของคอลลาเจน หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมนะครับ แล้วก็มีอ่าเรื่องพลังงานอยู่ที่ สิบ แคลอรี่เท่านั้นเอง เดี๋ยวไปดูกัน ฉีกซองง่ายๆ อันนี้แช่ตู้เย็นไปเลยนะครับ หาซื้อง่ายแล้วในทางออนไลน์ ณ ปัจจุบันนี้นะครับ ใครไปหาซื้อตามเซเว่นแล้วหายากนี่เลยครับ ออนไลน์ไปเลย ดูดิดูดูดิอืมไปดูดูอือหือหืมคำแรกอ่ะ มันให้ความหอมของมะพร้าวน้ำหอม มากๆเลยอืม อืม อร่อย มันให้ texture ที่ต่างจากวุ้นมากๆนะครับ อีกอย่างนะครับ เขาบอกว่าเด็กควรบริโภคแต่น้อย ถ้าใครมีลูกหลานอยากให้กินเยอะ มีฮาลาลนะครับ มีฮาลาล แล้วก็เขาบอกว่าข้อมูลสำหรับผู้แพ้อาหาร มีผลิตภัณฑ์จากปลาด้วย นิดนึง อาจจะมีนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงนะครับ คนที่แพ้ปลา อร่อยมากนะครับ ดูดิ ถ้าเย็นปุ๊บแล้วก็กินอ่ะ อืม กดสั่งซื้อได้เลยที่ตะกร้า